นิทานกตัญญูร้อยเรื่อง เรื่อง พญาช้างโพธิสัตว์ ผู้ไม่ปรารถนาลาภยศ ขอเพียงการได้เลี้ยงดูแม่ ครั้งอดีตกาล พระโพธิสัตว์เป็นพญาช้าง มีลักษณะขาวปลอด รูปงาม น่าดู น่าชม น่าเลื่อมใส เป็นผู้นำโขง แปดหมื่นเชือก พญาช้างมีแม่ช้างตาบอดทั้งสองข้าง ทั้งหมดอาศัยอยู่ในเขตหิมวัน คือเขตป่าที่มีหิมะตก เมื่อพญาช้างได้ผักหรือผลไม้รสอร่อย ก็จะฝากให้ช้างบริวารนำไปให้ช้างมารดาที่ตาบอด แต่พวกช้างที่นำไปนั้น ไม่ได้นำผักหรือผลไม้เหล่านั้นไปให้แม่ช้าง กลับเคี้ยวกินเสียเอง หลายครั้งที่พญาช้างรู้ว่าแม่ไม่ได้อาหาร ก็นึกเบื่อหน่ายพวกบริวาร คิดว่า เราน่าจะละทิ้งโขลง แล้วอาศัยอยู่ใกล้ๆแม่ดีกว่า คืนหนึ่ง พญาช้างก็แอบพามารดาออกจากโขลง ไปอยู่กันที่เชิงเขาจันโทรณะ อยู่ในถ้ำ ซึ่งบริเวณปากถ้ำมีสระบัวอยู่ ไม่นานนัก มีนายพรานป่าชาวกรุงพาราณสี เดินหลงป่าอยู่หลายวัน เขาหมดหวังที่จะออกจากป่าใหญ่ได้ จึงนั่งร้องไห้เสียงดัง พญาช้างได้ยินแล้วคิดว่า มนุษย์คนนี้กำลังไร้ที่พึ่ง เราอยู่บริเวณนี้จะทนเห็นเขาตายต่อหน้าต่อตาไม่ได้ เราจะต้องช่วยพาเขาไปส่งให้พ้นป่า แล้วเดินเข้าไปหาเขา นายพรานเห็นช้างแล้วกลัว วิ่งหนี พญาช้างร้องบอกว่า ท่านผู้เจริญ เราไม่มีพิษมีภัยแก่ท่าน ท่านไม่ต้องกลัวเราหรอก เขาหยุดวิ่ง ยืนอยู่ ช้างถามว่า ท่านร้องไห้ทำไมหรือ เขาตอบว่า ข้าแต่นาย เราหลงทางมาเกือบเจ็ดวันแล้ว ช้างกล่าวว่า อย่ากลัวไปเลย เราจะพาท่านกลับสู่ถิ่นมนุษย์ ท่านขึ้นนั่งบนหลังเราสิ นายพรานป่านั่งบนหลัง แล้วพญาช้างก็เดินลัดเลาะจนพ้นเขตป่า ให้เขาลงจากหลังกลับไป ทว่านายพรานไพรคนนั้นเป็นคนไม่ซื่อตรง ระหว่างที่เขาอยู่บนหลังช้าง เขาก็แอบจดจำบ้าง ทำเครื่องหมายบ้าง ด้วยความคิดว่า ถ้าเรากลับไปบ้านได้แล้ว วันหนึ่ง เราจะเข้าเฝ้า ทูลให้พระราชามาจับช้างสวยงามเชือกนี้ เป็นช้างหลวง เราก็จะได้รางวัล จากนั้นไม่นาน ช้างมงคล คือช้างเชือกที่เป็นพระราชพาหนะของพระเจ้ากรุงพาราณสีก็ล้มตายลง พระราชาให้เจ้าหน้าที่ประกาศว่า ผู้ใดพบเห็นช้างที่เหมาะสมจะเป็นพระราชพาหนะ ผู้นั้นก็จงบอกแก่ราชสำนัก นายพรานคนนั้นได้ยินข่าวแล้วดีใจ รีบเดินทางเข้าเฝ้า และกราบทูลแด่พระราชาว่า ข้าพระองค์เคยได้พบช้างเผือก เหมาะที่จะเป็นช้างทรงของพระองค์ ขอพระองค์โปรดส่งนายควานช้างไปกับข้าพระองค์เถิด ข้าพระองค์จะนำทางไปให้เอง พระราชาตรัสสั่งให้นายหัตถาจารย์ คืออาจารย์ผู้เชี่ยวชาญการจับช้าง และบริวารเดินทางไปกับนายพรานทันที นายพรานนำนายควานช้างและบริวารเข้าสู่ป่า เดินไปตามหนทางที่ตนเองเคยจดจำและทำเครื่องหมายไว้ จนถึงบริเวณถ้ำก็เห็นพญาช้างลงสระน้ำและนำอาหารเข้าถ้ำไปให้มารดา แล้วเดินออกมาก็มองเห็นคนเหล่านั้น พญาช้างโพธิสัตว์คิดว่า ภัยที่จะเกิดกับเราไม่ได้เกิดจากผู้อื่นเลย แต่คงเกิดจากการที่เราช่วยเหลือคนชั่วคนนั้นแน่ๆ เราเป็นผู้มีกำลังมาก สามารถปราบช้างได้เป็นพันเชือก ถ้าเราโกรธ เราสามารถทำลายกองทัพ และทำลายแว่นแคว้นให้พินาศได้ แต่ศีลของเราจะขาด เพราะฉะนั้น วันนี้แม้เขาจะใช้หอกแหลมทิ่มแทงเรา เราก็จะไม่โกรธ คิดได้อย่างนั้นแล้ว จึงน้อมศีรษะลง แล้วยืนนิ่งอยู่ นายควานช้างและพวก เห็นลักษณะช้างตรงกับตำราที่ศึกษามาดี จึงช่วยกันจับ และพาพญาช้าง ออกจากป่า เข้ากรุงพาราณสี ช้างตาบอดผู้เป็นมารดาของพญาช้าง ไม่ได้รับอาหารจากลูกเป็นวันที่เจ็ด คิดว่าลูกของเรายังไม่กลับมา คงถูกพระราชาหรืออำมาตย์ของพระราชาจับตัวไปแล้ว จึงรำพันถึงลูกว่า ไม้อ้อย ไม้มุกมัน ไม้ช้างนาว หญ้างวงช้าง ข้าวฟ่าง และลูกเดือย เจริญงอกงามยิ่งขึ้น เมื่อไม่มีพญาช้างเชือกนั้น บรรดาต้นกันนิกาที่เชิงเขาก็ผลิดอกบาน พระราชาหรือพระราชกุมารประทับนั่งบนคอพญาช้างเชือกใดแล้ว ไม่เกิดความสะดุ้งกลัว เข้าสู่สนามรบ ย่อมกำจัดอริราชศัตรู อิสระชน ผู้ประดับตกแต่งกาย งดงาม ย่อมเลี้ยงดูลูกของเรา ด้วยก้อนข้าวที่ปรุงอย่างดีแล้ว ฝ่ายพระราชาทรงรับทราบข่าวการมาของพญาช้าง ก็โปรดให้ตกแต่งพระนครต้อนรับนายควานช้าง นำพญาช้างให้เจ้าหน้าที่ประพรมของหอม แล้วนำเข้าไปในโรงช้างที่ตกแต่งสวยงามดี พระราชาทรงนำอาหารรสเลิศต่างๆ เสมอกับที่พระองค์เสวยเองมาให้ พญาช้างไม่ยอมบริโภคเลย คิดอยู่ว่า ถ้าเราไม่เห็นแม่ เราก็จะไม่กิน พระราชาตรัสอ้อนวอนให้ช้างกินอาหารว่า พญาช้างผู้ประเสริฐ เชิญกินข้าวเถิด จะได้ไม่ผายผอม ท่านต้องทำราชกิจให้เราเป็นอันมากเลย พญาช้างกล่าวว่า นางช้างได้กลายเป็นช้างที่ไร้ที่พึ่ง ตาก็บอด ไม่มีใครนำทาง นางจะต้องเดินสะดุดตอไม้ ล้มลงที่เชิงเขาจันโทรณะเป็นแน่ พระราชาฟังแล้วสงสัยว่านางช้างนั้นเป็นใคร จึงถามว่า นางช้างตาบอดที่ท่านพูดถึงนั้นเป็นอะไรกับท่านหรือ พญาช้างทูลตอบว่า นางช้างเป็นแม่ของข้าพเจ้า แม่เป็นช้างตาบอด ข้าพเจ้าเลี้ยงดูแม่ ถ้าแม่ไม่มีข้าพเจ้า แม่ก็จะอดตาย ข้าพเจ้าไม่ได้มีความต้องการยศถาบรรดาศักดิ์เลย แม่อดอาหารวันนี้ ก็เป็นวันที่เจ็ดแล้ว พระราชาทรงสลดพระทัย และตัดสินพระทัยปล่อยช้างกลับสู่ป่า จึงตรัสว่า พญาช้างเชือกนี้เลี้ยงดูมารดา พวกท่านจงปล่อยช้างไปเถิด พญาช้างผู้ประเสริฐ จงได้อยู่ร่วมกับแม่ช้างและหมู่ญาติเถิด พญาช้างได้รับการปลดโซ่ตรวนออกแล้ว จึงได้แสดงทศพิธราชธรรมแก่พระราชา มีมหาชนร่วมกันทำบูชาสักการะพญาช้าง ด้วยของหอมและดอกไม้ พญาช้างกลับเข้าสู่ป่าหิมวัน รู้ว่าแม่คงหิวมาก ถึงสระน้ำแล้ว ลงงมเง่าบัวได้จำนวนมาก ใช้งวงดูดน้ำจนเต็ม แล้วรีบเข้าไปหาแม่ในถ้ำ เห็นแม่นอนอยู่ก็รดน้ำลงบนตัวแม่ แม่ช้างคิดว่าฝนตก จึงด่าฝนว่า ฝนบ้าอะไร มาตกในเวลาที่ไม่ควรตก ลูกที่เกิดจากเรา บำรุงเลี้ยงเรา เขาไม่อยู่แล้ว พญาช้างกล่าวปลุกให้แม่ดีใจว่า แม่จ๋า ลุกขึ้นเถอะ อย่ามัวนอนอยู่เลย ลูกของแม่กลับมาแล้ว พระเจ้ากาสีทรงมีพระปรีชาญาณ ทรงปล่อยลูกแม่มาแล้ว นางช้างกล่าวอนุโมทนาแด่พระราชาว่า พระราชาพระองค์ใด ทรงปล่อยลูกของเราผู้ประพฤติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ ขอให้พระราชาพระองค์นั้นจงทรงมีพระชนมายุยืนนาน บำรุงแคว้นกาสีให้เจริญรุ่งเรืองเถิด ส่วนพระราชาทรงเลื่อมใสในคุณธรรมของพญาช้าง ต่อมาก็ตรัสให้ช่างไปสร้างโรงช้างไว้ไม่ไกลจากสระบัว ทรงส่งผักผลไม้ไปวางไว้บริเวณนั้นเป็นนิจ เพื่อให้พญาช้างและแม่ช้างได้บริโภค ต่อมานางช้างล้มตายไป พญาช้างก็นำผักผลไม้ที่พระราชาส่งมานำไปถวายแก่พวกฤาษีห้าร้อยคนที่เชิงเขาหิมพานต์ พระราชาทรงทราบแล้ว ตรัสสั่งให้ช่างปั้นรูปของพญาช้างโพธิสัตว์ไว้ในพระนคร จัดให้มหาชนทำการบูชาสักการะ และกำหนดจัดงานสักการะช้างในทุกๆปี คติสำคัญของเรื่อง คนบางคนสละลาภยศเพื่อรักษาครอบครัว คนบางคนทิ้งครอบครัวเพื่อรักษาลาภยศ